ดีค่ะ EDIYA Coffee นะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดโกดังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือรองรับนะคะสำหรับ roaster ที่ต้องการคั่วนะคะ เพื่อจำหน่ายหรือเอาไว้ใช้ที่ร้านในจำนวนที่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละตัวก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์จากตุรกีนะคะ แบรนด์ Has Garanti นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงยาวนานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด 2.5 กิโลค่ะ ตัวเครื่องนะคะยังสภาพดีใช้งานได้ 100% เลยนะคะ อันนี้เรามีการ test ระบบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวข้างๆเป็นแบรนด์เดียวกันค่ะ Has Garanti ขนาด 5 กิโลนะคะ ตัวนี้เรามีการ test ระบบเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็จะมีจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูมา test ก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของตัวนี้ลูกค้าจะมองว่ามันคือเครื่องอะไรนะคะ แต่ว่า roaster หลายๆท่านเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นเครื่อง After burner นะคะ ก็คือเป็นเครื่องช่วยกำจัดควันนั่นเอง ด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องสำหรับระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูข้างในกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราถอดล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า เวลาที่เราล้างทำความสะอาดเราก็ดึงแผงตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ทั้งสองข้างนะคะ เรามีการทำความสะอาดพร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับเครื่อง roaster นะคะ ขนาด 10 กิโลขึ้นไปรองรับได้สบายเลยค่ะสำหรับ burner ตัวนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับตัวเครื่อง roaster นะคะ ขนาด 20 กิโลขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นระบบแก๊สนะคะ ส่วนด้านหลัง 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาด 5 กิโลและ 10 กิโลค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะใช้แก๊สเหมือนกันนะคะ ทุกตัวเนี่ยเรามีการ test เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้กับเครื่อง roaster นะคะ ที่เรานำเข้ามาหรือว่าลูกค้าเนี่ยมีเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำเข้ามานะคะ ในส่วนของการใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอำนวยความสะดวกนะคะ ในเรื่องของการใช้งานด้วยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ LINE หรือเบอร์โทรศัพท์ทาง EDIYA ยินดีต้อนรับค่ะ